พระอาจารย์มีมีจะแนะนำยังไงว่าการประพฤติตัวหรือการจะเป็นพระสักรูปหนึ่งเนี่ยที่จะตั้งใจมาบวชนะครับต้องต้อง,องศึกษาธรรมะข้อไหนก่อนหรือต้องทําตัวยังไงครับถึงจะเป็นพระที่ดีได้เหมือนเช่นพระอาจารย์นะครับถ้าอาตมาก็ต้องเอาตัวอาตมาที่มีประสบการณ์ใช่ครับคือบวชก็อาตมาก็ตั้งใจว่า อยากรู้ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอะไรอพอเรามีตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะตั้งใจครพราอตั้งใจอาจารย์สอนให้ทําสมาธิเราก็นั่งปฏิบัติไปตามอาจารย์ว่าแหลกๆมันก็ไม่ได้อะไรมันมันมีแต่ปวดเมื่อยครับแต่มันก็ต้องต้องทําไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องต้องทําอย่างจริงจังเนี่ยแรกแรกเนี่ยมันต้องสวด บทใดบทหนึ่งก่อนไหมคู่กันไปหรือว่าไม่ต้องทำทำวัดเย็นเนี่ยหรือว่าวัดไหนก็ทําแบบไหนก็ทำตาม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 แบบปกติไปแล้วเวลาหนังสมาธิเนี่ยก็มาทาเองทาแล้วก็ไม่รู้ว่าอาจจะมาชอบใครว่ายังไงดีกับไปลองปฏิบัติแล้วก็อันไหนมันถูกจริตเราอ่ะคือทําแล้วเรารู้สึกว่าเราเราสงบเย็นง่ายสบายใจ อันนั้นนะคือคือเราว่าเราถูกจริตเราแล้วนะครับแล้วอาจจะมามันจะจะทําให้เดมมากขึ้นนานขึ้นอพอมันก็ต้องสู้กับเวทนาฝ่าจะผ่านตัวนี้ได้ก็มันก็ไม่ใช่ของง่ายแต่ถ้าผ่านได้มันก็จะทําได้เรื่อยแล้วเพราะมันต้องได้ปิติเขาเรียกว่าต้องผ่านผ่านเวทนาคือการพัดความลําลบากความนี่ก็สู้กับไอ้ความเจ็บปวดปวดเ<ว>มื่อยความลาความ ฟังไม่ได้ดังใจนั่งแล้วเมื่อยอุ้ยต้องปวดบางคนก็ทอ้อบางคนก็แต่ว่าไม่เป็นไรพระอาจารย์ก็เช่นเดียวกันก็ก็มีการปวดกันเมื่อยแต่ว่าก็พักแล้วก็เอามาอีกประมาณนี้ก็กสู้กับมันไปเรื่อย <c oughs> ๆ <c oughs> พักบันหยุดบันทําแต่ว่าไม่จะทําซะเยอะแต่อย่าให้ท้อพอทําเยอะเนี่ยมันก็จะทําทําจน จนมันมันมันรุนดได้อะคือมันไม่คิดทําเหมือนว่าทีเราเต็จอาจจะสมมติสวัสดีว่าวันนี้เริ่มแรกเอาสักห้านาทีใช่ไหมครับแล้วก็ดูวัดแล้วก็ดูวัดเราทําได้ขนาดไหนก็เอาไปเรื่อยๆการนั่งเหมืนอนนั่งสมาธิก่อนไม่ใช่วิปัสสนาหรืออะไรสมาธินี่แหละถึงตรงเหมือนกับสมถะก็เหมือนดูตอนแรกก็ฟุทโทหรือไม่ก็ยุดหนอฟองหนอสมาลังแล้วแต่ว่าใคร ใครทาอันไหนแล้วรู้สึกว่าคือท่องอันไหนแล้วรู้สึกว่ามันมันสงบเย็นได้อะมันมันรู้สึกแบบมันมันเบามันโล่งได้ทำแล้สบายใจมาะนั้นจะทำแล้สบายตัวสบายถ้าทาไปเรื่อยใช้จากจากที่พระอาจารย์ทดลองมาการปวดการไม่เวทนาคําว่าเวทนาเนี่ยแล้วมันจะเริ่มเริ่มที่จะเอาเอาคําว่าแบบ คนเราธรรมดาเลยว่าหายจากการที่ปวดเมื่อยการเป็นทุกข์ใช้เวลานานเท่าะอะไครับอาจารย์สำหรับอาตมาเนี่ยประมาณหเดือนแปดเดือนนี่ฝ่ายจะหลุดเองก็นั่งแบบสบายนั่งตามนั่งก็นั่งสมาธิอยู่ในโบสถธรรมดาแต่ฝ่ายจะหลุดก็แต่มันก็ต้อง โอ้ฝ่ายจะรูก้กสูเวทนาเยอะภายในผมดือนนีดแบบว่าลำบากๆๆๆก็้ถ้ากแต่ว่าปวดแต่ดีว่าอาจจะมาทําทุกคืนทุกเย็นม, <ๆ S 1> มันก็แลกมันมีพลังตรงนั้นะน่ะ <ๆ S 1> <ๆ S 2> ตอนแรกมันมันก็จะพอทําทําไปแล้วพอปวดเมื่อยเยอะๆเนี่ยม,มันมีมีคำนี้ขึ้นมาเองว่าดูมันว่าจะปวดเมื่อยเท่าไหร่มีคําเนี้ยถึงสู้มันได้คําถามมันจะปวดเท่าไหร่วะประมาณนี้ครับ ทำมาสู้ก็สู้นี่แหละก็ปวดวะปวดเลยนะครับพูดในตัวเองอมันอยู่ในใจแล้วนี่แหละอถ้าบางวันแพ้แล้วก็ไปนอนบางวันชนะก็นั่งอยู่ก็ปวดเมื่อยมันก็นั่งอยู่ได้อมันก็แปลกเหมือนกันรู้ว่าปวดแต่ก็นั่งได้อนี่ครับหลักการของของท่านที่จะมาบวชเรียกว่าตามรอยพระสาสดาหรือว่ารอยพระศาสดาที่ท่านทํา อในสมัยพุทธกาลที่ต้องเป็นแบบนั้นนะ,พ,ะพ่อพุทธเจ้าก็วอนนุ่นเลือนว่านนุ่นป่าไม้นุ่นถ้ำมันฝาให้ให้ไปนั่งทําสมาธินี่องก็คือไปนั่งดูใจมันปวดเมื่อยแต่ทัดใจสงบแล้วเดี๋ยวคว,วามสงบเย็นมันมาปิติมันมาทีนี้ไม่ต้องไม่ต้องพูดมากแล้วอ,อย่าทําเองจะไหลไปเลยตามแต่เหมือนว่าได้ขึ้นปอหนึ่งแล้วอาปอดสองปอ,ส,อ,งปอสามตามตามไปอย่างนี้ประมาณนี้นะครับใช้เวลา เขาเรียกความทุกข์ความปวดมาเนี่ย6-8เดือนหลังจากนั้นอาจารย์มีความ,มปฏิบัติยังไงถึงจะขึ้นไปอีกเขาเรียกว่าอีกชั้นนึงคือต้องไปยังไงอีกครับอาจารย์นี่จะพูดเราถอนแนก,มก็มันก็นจะเหมือนอาจารย์พาไปทุกดวงน,นู่นน่ก <ap> ็จะไปหาที่นั่งตรงไหนแล้วรู้สึกว่าเรามันมันเหมือนได้ความสงบในจิตใจเราอะ่ะไม่ค่อย แต่ดีอย่างว่าแต่มาไม่ค่อยไปชอบไม่ไมชอบสูงสิงมันคือสองบก็ต้องสสบจริงในป่าก็ต้องในป่าจริงเดี๋ยวคือเขาอยู่ตรงนี้กันหนรือว่ากันแยกไปอยู่องเดียวองเดียวแต่ก็ต้องมีพระอาจารย์ก็เช่นกันก็ต้องมีครูบาการได้ได้แนะนําบ้างเล็กน้อยพอได้ <G> ปฏิบัติใช่ไหมครับก็บางทีมีปัญหาก็ถามอาจารย์แต่ถ้าทามาลึกๆนั้นนั้นที่อาจารย์ก็ไม่ค่อยตอบนะ ก็ต้องพิจรารณาเองอเหมือนท่านให้ทดลองเองอะไรเองพอพิจรารณาเองก็ได้เราก็ไม่คือเราก็จะมองทุกอย่างเป็นธรรมอะ่ะอย่าไปมองว่าอภิิหาหันถ้าเรามองอภินิาหารเดี๋ยวเราก็จะหลงแล้วมันก็นะั่มันก็มีเหนแต่เรามองว่าทุกอย่างมันเป็นธรรม แล้วเดี๋ยวทำมันจะเปิดแต่แรกๆก,ก็พูดคำนี้ไม่เป็นอยู่ดีก็มันยังไงแล้วมันยังไงมันจะมันสงสัยแต่ถ้าเราสงสัยแล้วเราเพ่งมันเรื่อยๆพิจารณาเรื่อยๆสงส,ส,สัยได้ใช่ไหมัอาจารย์สงสัยได้ตอบได้แต่ว่าต้องไปค้นหาเองใช่แล้วเดี๋ยวนี้ง่ายเดี๋ยวนี้เปิด youtube รู้หมดก่อนไม่มีโอ้อก่อนสงสัยเราอย่างต้องถามครูบาอาจารย์ก็ไม่ใครตอบนะ <mm แต่เดี๋ยวนี้ถ้าคนในยู u b e เนี่ยบอกมาหมดแล้วแต่ว่าก,ตก็ต้องดูอ in ีกว่ามันใช้มมันนเพราะนัมันต้องไปเทียบคำพรทธเจ้าหมดอ่ะคือต้องไปอ่านในพระไตรปิฎกมันอะไรมาใครจะพูดยังไงท่านก็เอาเอาเอาแก่สมัยพระพุทธการท่านได้พูดได้สั่งสอนมาประกอบใช่เพราะนั้นเราดูจากฟังจากคนผู้รู้ก่อนเราก็มาเทียบมาอ่าน เอาวะเอาพูดเจ้าได้แบบนี้จริงไหมจริงไหมแล้วเราก็ปฏิบัติถ้าคนปฏิบัติเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายเพราะสภาวะเนี่ยอืมันจะมันจะออกมาตามที่เขาพูดครับแต่บางทีมันก็ต้องมามาพิจารณาอีก้ลึกลปมันก็ไม่ได้ตรงเป๊ะมากมันอย่างคก่อนจะมากนี่ก็ไม่ได้ง่ายเพราะก็ต้องทดลองเองเหมือนท่านคำหนึ่งท่านว่าต้องรู้ด้วยตนเองแล้วก็จะ ปบัจจตังปัตจตจังต้องรู้องทุกอย่างต้องศึกษาต้องศึกษาต้องไม่ใช่ว่าให้คนมาพูดให้คนมาสอนแล้วปฏิบัติเลยไม่ได้เรานี่แหละใช่ไหมครับใช่แล้วอาจจะมาก็เหมือนปฏิบัติเองแล้วก็พอมีปัญหาทิ้งจ,จะเลื่มจะเริ่มหาใจมันจะเริ่มหาแล้วติดตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปไป,ปจจอาจารย์เี๋่วนี้ให้ให,ให้ให้ดูแบตทางนิดนึงแล้วก็ปฏิบัติเอาครับ แต่ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเองร้วนๆแล้วก็มันก็ไม่รู้ทางอยู่ดีนะอาจารย์ใช่ครับเพราะนั้นมันจะสงสัยอย่างเดียวทำปฏิบัติเองเนี่ย <c oughs> แต่เดี๋ยวนี้มันดีมันมี u u u e e มีอะไรฟัง <c oughs> ฟังนะพิจารณาข้อตรงไหนเราก็พิมพ์เอาว่าตรงนี้ตรงนี้เป็นอย่างนี้นี้ใช่ไหมครับ <c oughs> และ Google จะบอก <c oughs> อ่นนี่ครับเรากําลังจะ,ะที่พูดกันก็เป็นพระอาจารย์อยู่ที่วัดวัดบางเป้าที่เป็นพระอาจารย์ชื่อว่าพระอาจารย์ลือชัย ธรรมวัฒธน